สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะธันวาคมนะคะของชาวธาตุน้ำนะชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมีนค่ะมีกรกฎแล้วก็มีพิจิกซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนกรกฎพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงเนาะขอแค่คุณมีคนที่คิดถึงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น สถานะอะไรในความสัมพันธ์ณปัจจุบันกับเขาก็ดูกันได้นะคะอ่ะมาดูพลังงาน หลักในความสัมพันธ์กันก่อนนะคะพลังงานหลักในความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาค่ะธาตุน้ำเป็นอย่างไร มีนกรกฎพิจิกเอาดีๆอย่าเพิ่งรนอย่าเพิ่งรน มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ไม่ออกเลยทุกคน ส่วนใหญ่เป็นคนโสดแบบ โสดแบบไม่มีใครเลยหรือเปล่า The Sun The Sun เนี่ย บางท่านอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ เวอร์ชั่นติ่งก็ได้นะเหมือนเราชอบใครสักคนหนึ่งที่ ที่ที่เป็นคนที่มัน มันไม่สามารถรู้จักกันได้ในชีวิตจริงอะ สมมตินะ The Sun ในเวลานี้เราอาจจะไม่ได้มีใครอยู่ในความรู้สึกเราเลยก็ได้ ไม่ได้คิดถึงใครไม่ได้รักใครไม่ได้ชอบใครแต่เรากำลังติดการดูซีรีส์สมมติเราอุ๊ยพระเอกหล่อมากเลยนางเอกสวยมากเลยสมมตินะ อินมากๆเลย ได้ หรือเคสที่สอง The Sun สามารถหมายถึงสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เราไปปิ๊งปังคนที่ค่อนข้างโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล สวยหล่อร้อยเมตรมีอยู่จริงมองไปร้อยเมตร เด่นกว่าเพื่อนเลยอย่างนี้ได้นะคะหรือสามสถานการณ์ที่เป็น The Sun คือสถานการณ์ของการ จับได้ โป๊แตกอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เหมือนแบบ มันมันเคยไม่เคลียร์มันเคยไม่ชัดเจนแต่ว่าณตอนนี้มันกระจ่างแล้วรู้แจ้งแล้วอะไรประมาณนี้ พี่ให้ประมาณนี้นะสำหรับ The Sun นะ อ่ะไพ่ของเวอร์ชั่นตาสว่างอะไรเงี้ย อ่ะไปดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคนที่เลือกคนที่เลือกไพ่เลย นี่มันคลิปชาวธาตุน้ำของชาวธาตุน้ำค่ะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอย่างไร Harmony กลมเกลียว บรรเจิด มันดูเป็นความ มันดูเป็นความ success มันดูเป็นความวงการบันเทิง มันดูเป็น สถานะการ support ในเวอร์ชั่นที่เราชื่นมื่น บางท่านอาจจะอยู่ในโหมดของการเป็นสาย support จริงๆอะ support ในความสัมพันธ์สมมติต่าง เราชอบ เราเป็นติ่ง complete ชีวิตติ่งของเราเนี่ยนะ เราก็พร้อมจะ support เขา พร้อมที่จะเสริมส่งให้เขาไปสู่จุดที่ success ในชีวิตโดยมีเราเป็นแรงผลักนะ เป็นเหมือนลมใต้ปีก เป็นลมใต้ปีก เป็นตัวแบบ aerodynamic ส่งเขาไปให้ถึงจุดที่เป็นฝั่งฝันได้ เคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือเป็นอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าพอเราไปชอบคนนี้ไปรักคนนี้มันดูมี passion จังเลยอะ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากที่จะเอาชนะ อยากที่จะสู้ อยากที่จะไปต่อ ซึ่งเห็นแล้วเนี่ย ตัวคุณเองค่อนข้างมีความรู้สึกได้เลยค่ะว่า เห็นแล้วเรา create เราอยากทำอะไรเพื่อเขา เห็นแล้วมีความรู้สึกมีความสุข เห็นแล้วมีความรู้สึกเหมือนคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นออกไปหมดเลยอะ ดูเป็นมวลพลังงานที่ดีนะ เหมือนไปเจอคนที่เรารัก เป็นคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ถ้าใครกำลังอยู่ใน passion ของความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะ ก็มาดูกันได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ใช่ในโหมดนี้ก็มาเป็นกำลังใจ ให้คนที่สามารถเริ่มกำลังจะเริ่มต้นใหม่กันนะ คุณรู้สึกไงกับเขาอะ ชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกไงกับเขาคะ มีไพ่มูล ไอ้ฉันก็ไม่แน่ใจ เนี่ย มีมูล มีห้าดาบ มีไพ่เด็กถือไม้ มีไพ่สองถ้วย แต่ฉันก็เห็นถึงความเข้ากันได้ดีนะ คิงดาบ ถึงแม้เขาจะนิ่งมั่งอะไรมั่ง แต่ฉันชอบเขา <laughs> ฉันชอบเขา ฉันรู้สึกดีกับเขา พยายามอ่านให้ไม่เครียดนะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีๆบ้าง ธาตุน้ำก็แบบ มันไม่ดีมานานแล้วเนี่ยพี่เมย์ ขอดีๆหน่อยเถอะ อะไรเงี้ย ดูสิ ขอไพ่หน่อย เขารู้สึกไงกับคุณคะ ธาตุน้ำ แฮงแมน สี่เหรียญ ขี้หึงป่ะ คนที่ได้หน้าไพ่เนี่ย เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้ แล้วก็ไพ่ Lovers แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ โอเค คุณมีหนึ่งถ้วยเขามีหนึ่งเหรียญด้วยนะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณนะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะ พลังงานในโหมดของของความสัมพันธ์นี้ด้วยความที่มันเป็น The Sun น่ะ มันคือโหมดของการถ้ารักเลย ถ้าชอบเลย มันคือการแสดงออกนะคะ จากที่เห็นเนี่ย ตัวเราเองชอบ เราอินกับการพูดคุย สื่อสารกับคนคนนี้ เราอยากไปต่อ เราอยากทำความรู้จักกับคนคนนี้ ถึงแม้มันจะมีช่วงที่ห่างหายไปบ้างนะคะ ได้คุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้าง สื่อสารกันบ้าง ไม่สื่อสารกันบ้าง จ้องตาได้บ้าง ไม่จ้องตาได้บ้าง แต่เราชอบ เรารู้สึกว่าถ้าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง ถ้าเขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะ แล้วก็ดู ดูเป็นคนที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ย การให้โอกาสกับความสัมพันธ์หน้าตาแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนเนี้ยโอเค เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เราโอเค เรารู้สึกเรายอมได้ เราให้ได้ เพราะเราอินกับคนคนนี้ เพราะจังหวะที่คุยมันก็คุยดีจริงๆอะ เรามี passion กับเขาอะค่ะ เด็กถือไม้ขึ้นมาเจอกับไพ่เติบโตตรงเนี้ย มันคือไพ่ของคนที่อยากรู้อะ เป็นคนที่เราอยากรู้เรื่องของเขาอะ เป็นคนที่เรามี passion ในการที่อยากจะรู้ว่าเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เรายังมี passion กับความสัมพันธ์นี้อยู่ และเราก็ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ ในส่วนของตัวเขาเองเนี่ย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยนะ อืม มันเป็น มันเป็นได้สองเคสที่มันไม่มีตรงกลางเลยนะ เอาแบบนี้ เคส เคส เคสแรกอะ เอาแบบ worst case ก่อนเลย worst case เลย ถ้าคุณต่อให้คุณรู้สึกชอบเขาแค่ไหนเนี่ย มันจะมีพื้นที่ตรงกลางที่เขาจะแฮงคุณไว้โดยที่ยังมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เขาจะไม่ให้คุณก้าวล่วงไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขา มันเพราะอะไร เพราะเขามีความรู้สึกว่า ใช่ คุณเป็น choice ที่ดีในชีวิต คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะจริง อ่ะ แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาขอ เขาขอดูไปยาวๆก่อน ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่เรื่องของความหึงหวงก็ดี เรื่องของการผูกมัดก็ดี หรือเรื่องของการที่ถ้าจะเลือกใครสักคนมาใช้ชีวิตแล้ว คนคนนี้ไม่อยากเลิกกับใครอ่ะ เขาเลยอยากที่จะมีความสัมพันธ์ในแบบคบหาดูใจกันในระยะยาวๆ จนทำให้คนนี้บางครั้งเวลาที่ถ้าเขาจะเริ่มหรือจะรักใครมันจะใช้เวลา มันจะใช้เวลา นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือสภาวะของการที่เป็นตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่ตัวคุณเองอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขารักเขาชอบคุณนะ แต่คุณไม่เปิดโอกาสให้เขา คุณไม่เปิดโอกาสให้เขาก้าวข้ามคำว่าเพื่อน ก้าวข้ามคำว่าคนรู้จัก เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณ เขาสัมผัสได้ถึงความไม่สนิทใจ เขาสัมผัสได้ถึงการที่คุณคุยนะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้บอกเขาทั้งหมด เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เรียกว่าถ้าเขาไม่ได้คอมมิตเมนต์กับคุณเนี่ย เขาก็ไม่น่าจะได้สิทธิพิเศษอะไรในความสัมพันธ์นี้จากคุณ อืม เป็นเวอร์ชั่นประมาณนี้ ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันคือเวอร์ชั่นใดๆนะคะ อีกเคสหนึ่ง ถ้ามันคือ ถ้ามันคือความสัมพันธ์แบบ แบบการ support อะ แบบการ support อะ มันคือการที่เหมือนแบบ เขาก็ เขาก็ตั้งใจที่จะเปิดรับตัวเราในวันข้างหน้า แค่คำว่ารักอะ มันไม่พอนะ มันมีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ปฏิเสธไม่ได้ถ้าขึ้นไพ่เหรียญไพ่ไม้เนี่ย นั่นแปลว่ามันมีคำว่าผลประโยชน์ มันมีเรื่องของหน้าที่การงาน มันมีเรื่องของแค่ความรู้สึกมันไม่พอ คำว่ารักมันไม่พอจริงๆอะ มันจะต้องมีเรื่องอื่นเข้ามา support ด้วย จึงจะเป็นปัจจัยให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์กัน อาจจะแบบเห็นคลิปเหมือนแบบกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง เพราะว่าพี่รู้สึกวันนี้เสียงเครื่องบินมันดุมากจริงอะ ขออภัยจริงๆนะทุกคน อ่ะ ไปดูกันนะคะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะมีไพ่แมจิเชียนนะคะ มีเด็กถือดาบ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่สิบดาบ แล้วก็มีไพ่ High Priestess จากในหน้าไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยนะ เรามาระวังเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบเราจะไปรู้ไปเห็นในความสัมพันธ์ ถ้าสมมติต่างมันมีเรื่องราวของซุกใครไว้เราสองสามคนอะไรเงี้ย ได้รู้ได้เห็นแน่นอนนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ได้รู้ได้เห็นแน่นอน เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราจะไปสื่อไปรู้ไปเข้าใจว่า อุ๊ย มีคนอื่นอยู่หรอ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาเพราะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สองมันไม่ได้มีคนอื่นน่ะ แต่ให้เรามาระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ เรามีเป้าหมายค่ะ เรามีเป้าหมายในชีวิตว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเป็นไปในทิศทางนี้ แล้วเรากำหนด deadline deadline เรากับ deadline เขามันยังไม่ มันไม่เท่ากันน่ะ มันจะเป็นความกดดันที่ไป push ให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกอึดอัด แล้วสุดท้ายมันจะไม่ได้ไปต่อทั้งๆที่จริงรู้สึกดีต่อกัน เคสที่สาม สภาวะ stalker เราไปส่อง เราอยู่ของเราดีๆ แต่เราอยากรู้ว่าเรามีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นี่ให้ระมัดระวังนะ พอเราไปส่องไปเห็นไปรู้เนี่ย มันเจ็บที่เราแล้วดอกหนึ่ง แต่การที่ถ้าเราไปถามเขาเนี่ย หรือนู่นนี่นั่นก็คือการสภาวะล้ำเส้น อันเนี้ยมันจะเกิดทำให้สามารถมีประเด็นมีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ เพราะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกับเขา เวอร์ชั่นประมาณนี้เรามาระวังด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเคสของคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เคสของคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย อืม ไพ่ขึ้นมาบอกว่าบางครั้งในความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันมีประเด็นของเรื่องราวอึดอัดใจมือที่สอง มือที่สาม หรือเรื่องอื่นเข้ามา ไพ่ขึ้นมาบอกว่า บางครั้งเนี่ย เรื่องราวเนี้ยมันอาจจะจบลงไปโดยที่ถ้าคุณไม่ไปทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ความสัมพันธ์หรือเรื่องราวปัญหานี้มันจะไม่เกิดขึ้น คุณจะยังมีคนของคุณอยู่ เขาจะหาวิธีจัดการด้วยตัวของเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ มันอาจจะมีเวอร์ชันนี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น take care ดูแลกับตรงนี้ด้วยนะคะ อืม ขอไพ่นิดนึงค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรสิบเหรียญ ไพ่สองถ้วย มีสิบเหรียญ มีสองถ้วย มีไพ่ Hermit สิบเหรียญ สองถ้วย Hermit มีไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าไม้ อ่ะ ในเวอร์ชันของคนที่ support เนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกถ้า ถ้าเราเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพเนี่ย ไพ่บอกเลยนะคะว่าก็อยู่ในสาย support นั่นแหละ เขาก็พึงพอใจเราในโหมดของการที่จะ support แล้วก็มันอยู่ในโหมดที่เหมือนแบบ มันสามารถมีประเด็นกับคนอื่นได้ด้วยนะ ในสาย support เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตรงกลางสนามน่าจะดีกว่า เวอร์ชันติ่งอะนะ ถ้าเราเป็นติ่งนะ สมมตินะ เคสที่สอง ถ้าเป็นของคนโสดกับโสดเนี่ย การมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลากันสักนิดนึง แล้วก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ บางท่านน่ะมีมีแฟนหรือมีคนรักอะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกหึงหวงแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณต้องเข้าใจว่ามันคืองานของเขาล่ะแล้วมันก็คือเป็นอะไรที่เรียกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเขาเป็นคนที่มีงานได้มีคนมา support ได้มีรายได้ได้ก็เพราะความมีเสน่ห์ของเขา ความเป็นมิตรของเขาความเป็นที่รักที่ชอบของเขา ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจและและรู้ว่ามันคืองาน นะเคสที่สามถ้ามันอยู่ในโหมดของสภาวะการ stalker หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การดูการส่องการมองก็ทำของเราไป เรามีสิทธิ์ที่จะดูได้แต่เราไม่ล้ำเส้นอันนี้ก็จะโอเคมันก็จะไม่เกิดสภาวะการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันได้ แล้วในอนาคตเนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมดที่เขาจะรู้สึกได้ว่าในขณะที่หลายๆคนล้อมรอบตัวเขาชุลมุนวุ่นวายมากเลยแต่คุณคือคนที่อยู่ เหนือปัญหาแล้วก็ให้เกียรติเขา เข้าใจเขา finally เนี่ย คุณจะเป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้นะ เพราะคุณรู้จักคำว่าการให้เกียรติและพื้นที่ส่วนตัว เนาะ โอเคประมาณนี้นะคะจบไปแล้วนะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะในเดือนธันวาคมนี้ของชาวธาตุน้ำค่ะขออภัยสำหรับเสียงเครื่องบินด้วยนะบางทีพี่ก็พอทันพอไม่ทันเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ